ชมพู่ดูไลฟ์อยู่
ช่างกลับแล้วค่ะแม่
คุณชมพู่คะทานโทษนะคะว่า
มันดูเหรอมันดูอยู่เหรอ
พอดีว่าฉันมาบ้านใช่ฉันมาบ้านคุณน่ะฉันมาไม่ถูกด้วยซ้ำคุณไม่บอกบ้านเลขที่ฉันด้วยค่ะฉันต้องให้ยายจุ่มเดินตามหาว่าใช่หลังนี้ไหมคะ
เนาะ
อืม
แล้วควรลงมานะคะ
ส่วนลงมาพร้อม
แม่มาถึงก่อนแบบนึงเดี๋ยวพ่อก็จะตามมาแป๊บเดียว
หาชุดใส่ค่าเธออยู่
แล้วที่มาคนเดียวเลยเหรอ
ใคร
เลิกค่าก่อนค่ะ
นี่ไงกับพี่จุ๋ม
อ๋อ
แล้วควรแต่งหน้าค่ะ
รบกวนนั่งให้ทำผมหน่อยค่ะคุณนะ
ไหน อ๋อเออเดี๋ยวฉันรับฉันเองไม่เป็นไรอืม
อย่าเพิ่งขยับนะคะเจหมูเด้ง
โอเค
ฉันมาบ้านเขาเขาไม่มาเขาไม่ตอบฉันด้วยจนเขามาถึงค่ะทุกคนรู้ไหมคะฉันงงมากค่ะ
จะมาปะล่ะ
น่าจะคุยกันเข้าใจ
เนาะเออลองดู ชมมารู
เนาะทำอะไรก็ถึงชลมุนไม่หยุด
แล้วกินข้าว
เมื่อคืนพี่จุ๋มกินไม่ยอมลง เขาจะลงมาไหมคุณว่า อ่ะอาจจะลงมาแหละสองทุ่มครึ่งพอดีเป๊ะ
แม่อาจจะลองพื้นมาให้เจตี้แล้วก็ได้
อืม
ไม่มีทางเนี่ย
ดีขึ้นแล้ว
ไม่ต้องส่งพวงมาลัยค่ะ
โอเค
ไปปะ
พี่แก้มผมเอาสินค้ามาแจกพี่ชมพู่ด้วยไหม
ไปกินข้าวก่อนไหม ได้ อะไรนะ
เอามาค่ะ
ไอ้อย่าหนูเอาเอา
แต่ยังมาไม่ถึง
อ๋อ
เอาเอามีอยู่สามอันที่มาถึงก่อนได้ไหมเสือขอเขื่อนเขียนคิ้วหน่อยดิ
ได้ได้ได้
เอาเธอจะไปทำอะไร
สามสีโอ้เจ็บ
เอาน้ำแม่เอาน้ำมาเตือน
นี่
เดี๋ยวไปเอามาตัว
มีอันนี้ก่อน
มี
จะเขียนว่า
มี
ปัดตัดนิดนึงได้ตัดได้
เดี๋ยว จดได้ไหมว่า
งั้นเอากับเอาปากกาปากกากับกระดาษมาไหมเดี๋ยวจดให้ว่ามีอะไรบ้างมา
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สักครู่นะ
มี ไอ โอ ยู
ซึ่งไม่มีของด้วยซ้ำ
มีดินสอเขียนหนูมี ทำไมหนูจะไม่มี
ไม่ของที่ที่โรงงานเขาไม่มี
ของที่โกดังไม่มี
อ่ะจบ
อืม ตัว
อะไรอ่ะ
บอกแล้วออกมาข้างนอกอย่าทะเลาะกันอายคน
วันนี้หนูทำผมน้องยุกยิกเสร็จแล้วนะคะ
อืม
เอาอะไรบ้างคะ
อ่า
เออ
จำนวนแล้วก็ราคา
หนูรู้แล้ว
ทุนแล้วก็ราคาขายไปเลย
โอเคค่ะ คิดก่อน <laughs> มาแบบไม่ได้เตรียมอะไรอะมาแบบ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเฉยๆอะ
ไหนมาเจอพี่ชมพู่
อะไรนะ
ไหนมาเจอคุณชมพู่
แบบมาเฉยๆอะ
ของพี่ ของพี่ชมวันนี้มีอะไรบ้างอะ
มันอาบน้ำอยู่มันดู
คุณไม่ต้องส่งของขวัญให้ฉันค่ะคุณ
มันดูไลฟ์ได้ไง
ใครทำ
รบกวนลงมาก่อน
มันอาบน้ำอยู่มันดูไลฟ์ได้ไงวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืมอืม
จะกินอะไรไหมอะค่ะ
นี่ของรถให้
เออส่งรถมาว่ะ
อ๋อ
อืม
ว่าจะสั่งส้มตำจะกินไหม
ไม่ใช่เนี่ยส่งรถมาแต่ตัวยังไม่ลงมาว่ะ
อะไรอ่ะ
พี่บุ๋มถ้าพี่บุ๋มไม่ยุกยิกมันก็ไม่เจ็บเลยนะ
โอ้ยแล้วไปโทษลูกค้าได้ไงอะตัว
เจ้าหญิงเสือ
แม่มือร้อน
เสือ
ไม่มีร้อน
ช่วยพี่ เธอต้องช่วยพี่นะพี่ไม่โอเคเลย
ฮัลโหล ครับ
หยุดคุยกับแฟนก่อน
อุ้ยพี่ผมเจ๊ เออโอ้ยพี่ผมหยิก
อุ๊ย โอเควุ่นวายแล้วล่ะ
ไม่เอาหยิกอีกแล้วแกอุ้ยอย่าทำตาอย่างนั้นอุ้ยเจ้าปากกาเขียนค่ะว่าไงนะ
ยังไม่ต้องยืนรอก็ได้นะเดี๋ยวคิดก่อน
เอาเลย
กดด้านละ
ไม่ไปแล้วใช่ไหมโอเคอือฮึ
มี
ครับ
ลิป
โอเคได้
กินข้าวก่อนใช่ไหม
บาย
แน็ก
พี่บุ๋มเรียก
กินเลยไหม
ยังไม่ให้เสือกลับบ้านนะให้เสืออยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม
กินโจทย์ยังไงกินตอนนี้เลยปะตอนไหนวะ
อะไรนะ
ต้องตั้งเหรอ
เดี๋ยวเสียวางแผนไปแล้ว
นี่ไง ลอง
เสือไม่โอเคนะเสือทิ้งพี่ไม่ได้
แค่นี้เราจะโทรหาไป
บอมนั่งรอโซฟาก็ได้เดี๋ยวเจ๊ทำให้
ไป
มันใส่ตรงนี้เลยปะ
บอมทำผมอะไรอ่ะ
ก็แค่ยกขึ้นนิดเดียว
ได้หมดเลย
อย่ายิ้มแบบ
คัน
รออีนั่นดีกว่า
นั้น
คันแขวแขวแปลว่าอะไร
ฮะ
แขวแปลว่าอะไร
ฟัน
เรียกท่าน
คันแขว
เออกินอะไร
คันฟัน
มันเขี้ยว
รอท่านท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะ
จะได้เริ่มกิน
แม่ตีกลับพร้อมกันใช่ไหมคะ
อะไรนะ
กลับพร้อมกันใช่ไหมแม่
กลับกี่โมงกลับตอนไหน
ห้าทุ่มเอง
กลับก่อนเลย
กลับก่อนเลยเดี๋ยวแม่อยู่ตีสอง
เต้เดี๋ยวเต้กลับก่อน
พรุ่งนี้หนูตีสี่
กลับเลยปะ
กลับเลยเดี๋ยวกลับเลย
พี่เก่งอยู่ไหน
เดี๋ยวหนูกลับก่อนนะแม่
เขายังไม่มาเลย
อ๋อโอเคนี่เขารู้ว่าฉันจะเอาหนูจะเอาอะไรเขาดูไลฟ์อยู่แน่นอน
วันนี้เดินเดินทางมาไกลยังไงก็ขอตัวกลับก่อน
ก็เอ้ยมึงกลับที่ไหนทางไหน
ราชดาอยู่ที่เดิม
กลับไปไหน
อ๋อ
เขาไม่มา
ยังไม่ได้หมายถึงตอนนี้ค่ะ
ต้องอยู่ก่อนเพราะพี่เก่งไม่มาแล้วเนี่ย
ใช่หรอ
อืม
เดี๋ยวตัว entertain ให้พี่พีทวนส่ง
สองวันแล้วนะเมื่อวานก็ไม่อยู่นะอยู่แป๊บเดียวนะสองวันแล้วนะฉันจะ
พี่เก่งเขาไม่ได้มา
สรุปพี่เก่งไม่มาแล้วหรอ
เป็นแบบนี้ใช่ปะ
อืม
นอยอ่ะ
พี่ชมพู่ส่งพวงมาลัยไม่หยุดเลยไหนว่าชีอาบน้ำ
พี่เก่งกลัวได้ไปส่งที่บ้านเหรอ
อืม
ตุ๊กของเล่นไม่เอานะพี่เก่ง
ชวนใหม่ดิ
ไอตัวของที่หนูให้ถ่ายรูปมาไม่เอานะคะ
ไม่พี่ชมเขามีพวกกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวหนูชวนไปเอง
มีแต่ไม่รู้มันจะขายไหมนะ
เอาแค่ลิปกันแดดแล้วก็
เขาส่งมาแล้วของเขาส่งมาแล้ว
เสื้อ
ไม่รู้มันจะขายไหม
ขายขำแล้วหนึ่ง
ขายขำมันนะ
ไม่ได้นอนเลย
อ๋อ
อืมหนึ่งชั่วโมงอ่านนั้นแหละ
แนบเหรอ
ไม่ก็ที่ตรงที่โรงแรม
อ๋อ
แล้วก็ยาว
อ้าวแล้วกลับมาทำไมไม่นอนไม่แบบ
งามงามพี่แอนปลุก
อะไรนะ
มาพี่แอน
อ๋อ
พอไม่หลับด้วยมันแบบ
ซีรีส์อีกแล้วเหรอหรือว่าก็ทำทำให้มันเสร็จ
มันไม่หลับอ่ะมันแบบอยากหลับทีเดียวที่มันแบบ
ก็เลยแบบ คือมันแบบมันแค่แบบแต่ก็นานอยู่นะได้หลายชั่วโมงสามสี่ชั่วโมง
อืม ไม่นานเสร็จก็เที่ยง น้ำมอนใส่ชุดนี้เลยปะ
จะใส่
ไม่รู้อ่ะฉันไม่รู้
จะใส่ห้องของห่อเลยไหม
ไม่รู้เตรียมชุดอะไรมา
เดี๋ยวก็ได้
อืม
พี่ตัว
มันมีอยู่ห่อหนึ่งของบอมจะใส่ห้องของเลยไหม
โอ้
อันนี้มันทำไมมันไปอยู่ข้างหลังอะตัว
ให้ไง
มันมาล็อกไว้ข้างหลังหูฉันเหรอ
เดินไปไหนไปเข้าห้องน้ำ
จะเอามาแบบนี้
อ่าให้ให้ของ
ใช่
อ่าโอเคเขาไม่เป็นไร
พออยู่นิ่งตัวก็ไม่ทำให้นะเสือ
เพิ่มเดี๋ยวบอกนะคะ
เขาจะ
ไลฟ์ ขายของไหมไปเจอที่ แบรนด์เนมเซ็นเตอร์ค่ะ สีแบบอุ๊ยมันเห็นอย่างนี้ป่าวะสีฟ้าๆคุณนะ
รบกวนขอสีผมคุณแม่ด้วยนะครับ
คุณหนูต้องทำ รอแล้วเนาะ
โอ้ my god ก็หล่อนก่อนไม่รู้มันจะทำหาอะไร
ลืมตา
Yes yes
ลืมตา forever อ่ะ
ไม่ไม่ลอง
ไปอ่ะ
คัน
คำถาม
ซอย
สติ๊กพี่เก่งเอามาปะคะ
ซอยอร่อยซอย ซอยจุ
พรุ่งนี้ตอนเช้าคุณแม่ใช้ hairpiece นะแต่เดี๋ยวเขาถ่ายสีผม
เสร็จ เสร็จเรา
ลูกค้าตอนเช้า สีหรอ
ของวันนี้นะคะ ตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง พอ ตุ้ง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  ตุ้ง ตุ้ง
แต่มีเรื่องนะอืม อืม เฮ้ยทำอะไรอ่ะโอ้ ให้คนอื่นว่าเรา
แบรนด์เนมใช่นั่นแหละที่คน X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  S เขียนถูกต้อง ไม่ได้ไลฟ์ช่องนี้นะแม่
เด็กโบ แบบ คุณหนู ลูกคุณหนู ลูก
มาสภาพแบบ
ลูกคุณหนู
หืม
วิ่งแล้วผิด
โอ้โห
เฮ้ยผมเหรอ
ไม่ใส่
อ๋อตกใจคุณว่า
ตัวต้นเรื่อง
เจ๊ผม
ทำอะไร
ตัวต้นเรื่องค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
วิ่งเหมือนเด็กเลยอ่ะ
ไม่ดีไม่มีชุดอ่ะ
อุ้ยใส่อะไรก็ได้
เธอใส่ชุดอะไรเดี๋ยวฉันขึ้นไปเปลี่ยน
ข้างในแค่ธรรมดานี่ไปค้นมา
โอ้ โหบุ๋ม
เธอจะให้ฉันใส่เสื้อยืดก็ได้มาสิ
บุ๋ม ถ้าบุ๋มใส่อย่างนี้เราเลิกคบบุ๋มก่อนดีกว่า
ของมึงหายไปลองชุดมาลอง อันนี้
หายไปลองชุดมา
โอ้โห
แล้วคอนแทคอ่ะ
พี่กินเลยไหม ยังยังเอาเลย
ใส่หมวกคืออาบน้ำนี่หมวกอาบน้ำเหรอ
ใส่หมวกน้ำใช่
เละมากมึงอายเขาไหมอ่ะ
ถึงรักออนค่ะ
อยู่ชั้นอะไรลูกค้าแจ้งไว้ด้วยนะครับ
ไม่หล่อเจ๊บุ๋ม เจ๊บุ๋มวันนี้ชุดลองรับรองนะ
ใส่หมวกชุดมึงใส่หมวกยังนะ
เดี๋ยวไปหาใหม่ คือของมันอยู่ที่นู่นอ่ะ
มันจะหา
หมวกอาบน้ำ
อันนี้พี่จุ๋มเหรอคะ
เกิน
หมวกอาบน้ำ
สวัสดีค่ะ ได้ยินแต่ชื่อ
มันจะ
ท้องร่วงอยู่ตอนเนี้ย
พี่พี่เขาไม่รู้จักพี่บุ๋มนะ
ใช่ ก็อยากกินข้าวโพดบ้างพี่
ชมชม
ที่ไหนคะ
ใส่คอนแทค
คุณแม่เมื่อกี้เขาพิมพ์ให้อ่ะ
เขาพี่บุ๋มเสร็จแล้วนะ
พี่บุ๋มเราไลฟ์ตั้งสามทุ่มรีบเหรอ
สามทุ่มสิบห้าพี่กลับบ้านแล้วนะรู้ยัง พี่พีท เจ้าของบ้านยังไม่แต่งหน้าเลย
สู้ๆนะเสือ
แล้วเดี๋ยวหนูไลฟ์กี่โมงนะ
ฮะ
พี่พีทเจ้าของบ้านยังไม่แต่งหน้าเลย
หนูอยู่ได้ถึงสามทุ่มนั่นแหละ
เดี๋ยวฉันฆ่าเจ๊บุ๋มก่อน
ทำไมทำแบบนั้นนะ
เจ้าของบ้านยังวิ่งไปวิ่งมาอยู่เลยดูดิ
ฉันใส่ชุดหลอกเจ๊บุ๋มไปงั้นแหละ
เรื่องนุ่มปีนขึ้นเก้าอี้ไปแล้วพี่พีทเจ้าของบ้าน
อุ้ยพี่พีทสวัสดีค่ะ
เหมือนลิงเลย
พี่พีทไหนคุณหมออ่ะ
ไม่ได้ ใส่อีกคอนแทค
อะไรนะครับ
ไหนคุณหมออ่ะ
คุณหมอรออยู่
คุณหมูลองเอาพี่มวนลอนจี้ไหมคะ
พี่พีทชอบพูดมโนอ่ะพอกันเลย
ลองโดนจี้ด้วยพี่มวนไหมคะ
พี่พีทถ้าไม่ได้คุณหมอหนูจะไปบึ้ม
ปกติไฟแต่งหน้าเสือเตรียมไปแล้วครับ
พี่พีทมาไหมอ่ะพี่บุ๋ม
มาไหมคะ
แล้วหนูกลับไงอ่ะ
ถ้าพี่ไม่มาหนูก็กลับไม่ได้ไงพี่ก็ต้องมาไงคะ
ไม่ใช่มันตีก็ก็เลยถามว่าเดี๋ยวเลิกกี่
ทำไมบอมมันดูสงบสงบเรียบร้อยจังวะวันเนี้ย
มา
เรียบร้อยอยู่แหละ
เธออย่ามาสร้างภาพว่ะ เจ๊บุ๋ม
ฮะ
เจ๊ใส่ชุดนั้นจริงเหรอเจ๊ฆ่าน้องมากเลยนะ
เธอจะให้ฉันใส่ชุดอะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาเปลี่ยนเสื้อให้เสือใส่
ใส่ได้มากเลย
มีเสือ เสือใส่
เราเสื้อตัวนี้ไม่ใส่เหรอ
ใส่แล้วเหรอ
เจ้าใครนะคะ
นี่เดี๋ยวพี่ใส่เสื้อนี้
พี่เสือใส่เหรอ
ชมใส่คอนแทคแล้วเหรอ
นี่ไงกำลังจะใส่
นี่ไง
เนี่ยพี่เพชร
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
พี่พีชจะขายลิปยังไงคะ
คุณหนูหมีของโนอูใจเย็น
ปักหมุดช่องได้ไหมคิวคุยเอ้ยเสือคุยแป๊บนึง
กูเกลียดหมวกอาบน้ำอ่ะ
อะไรนะ
แล้วนึกภาพว่าใส่แล้วมันก็แบบว่า
ๆคุณหนูหนูใจเย็นๆค่ะ
อ่าฟัง
ทำไมวะทำไมอ่ะ
พี่บุ๋มเราเลิกไปตีสองนะจ๊ะ
อ๋อเดี๋ยวลาเลยแล้วกันนะครับ
เออต้องส่งรถไปส่งที่บ้านด้วยนะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราไปส่งเอง
ไม่ใช่
เดี๋ยววันหลังเราไปบุกเพจเธอ
ทับดาวบุษยาเวอร์
มีคนอยาก
ทัดดาวบุษยาเหรอเจ้าหาเหรอ
ยังไงคะพี่พีช พี่พีชลิปพี่พีชไม่มีของ
หุย
ขาใส่ มึงแต่งหน้าเสร็จแล้ว
แรงเวอร์แล้วลูกค้ารอลิฟต์
เนี่ยครับที่บ้านฟ้าเลยเนี่ยครับเพจนี้เลยครับ
ศิลพันธ์
เข้าไปดูเลยครับ
นี่บอกไม่มีของงง
ได้เดี๋ยวไปส่งให้เดี๋ยวสามพัน
ไม่มีกระจกอันนั้นนะนี่กระจกอยู่นี่
ไม่ถึง ถึง
จะแบบตั้งได้ฮะ
พี่เก่งคุยแล้ว
ไม่ที่ที่โรงงานนะครับ
ไม่ลืมไม่ถึงพี่เก่งคุยแล้ว
ขายได้ยี่สิบชิ้น
พันสองพัน
พี่บอกพี่ไม่มาแล้วนะ
เพราะว่าเขาไปแล้วไงของมันไปแล้วไง
จริง
นี่ครับที่ที่ตรงนี้เลยที่เสือปักหมุดไว้ให้อ่ะ
ปกติแล้วอะเจ๊บุ๋มเพจเจ๊บุ๋มมันลดการเข้าถึงปะ
ต้อง
ตอนเนี้ย
ต้องดูว่าจะมี
ไลฟ์ TikTok เยอะกว่า
หนูอยากไป TikTok ทำยังไงอะ
เขาบอกว่ามีสอง
ทำตะกร้าไง
ก็ทำตะกร้าอย่างเดียวหรอไม่มีระบบดูนะเว้ย
เคพี่พีค่ะ
สองทุ่มนะ
วาง
ใส่อะไร
ไม่พี่ก็มาแต่พี่ก็มาสิ
ใส่ตาเหรอ
พี่พีสวัสดีครับ
อาจจะเป็นสายตา
สวัสดีครับ
ชอบเหรอคนนี้สวยไหม
มันก็อ่อนที่สุดเท่าที่หนูจะหาได้แล้วค่ะ
จริงตัวแรกมันดีนะ
อะไรไม่ได้สั่งมาเพิ่มไม่ไม่ได้หาเพิ่ม
เดี๋ยวไปเกาหลีเดือนหน้าไงเจ๊สรุปเดือนหน้าเดือนหน้าไปเกาหลีกันปะ
ฉันไปอยู่เหรอ
เจ๊ไปวันที่อะไร
เดือนหน้าคือ
ตุลา
ตุลา
ไป
ไปวันที่อะไร
ช่วงประมาณสิบสิบสิบเอ็ด
ว้ายจะบินสิบ
อ๋อเหรอ
จะบินสิบถึงสิบเอ็ด ฟูฟู ฟูฟูของฉัน
จุดเริ่มต้น
เธอไปทำอะไรเธอไปทำอะไร
แม่พี่พีจะไปแช่น้ำ
ฉันไปไปทำหน้า
หรอ
ฉันทุบทั้งหน้าเลย
อืม
งั้น ร้านเธอก็ต้องยกให้ฉันแล้วแหละ
ได้สิ
เสือเรายึดร้านเขาดีกว่า
เขาเรียกว่า
เอาปะเอาปะเอาปะ
ด้วย
ฮะ
เอาปะ
คิดก่อน
ต้องเทิมจะเก็บมาใช่อะไรใส่เกลือเหรอ
แค่นี้ก็จะตายแล้ว
แม่
เอากลับนะคะ
หน้าหนูลอกมากหนูไปญี่ปุ่นกลับมาหน้าลอกมากทำไมหรอ
ของหมวก
ลิงก์นี้ค่ะ
ตัวสีผมนี้ส่งไปให้แล้ว
กี่ทุ่มทุกคนเจอกันตอน
ทำอะไรอ่ะม้วนผม
สองทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง
ทำอะไรจะทำอะไร
เจ๊บอกแบบนี้จะบุ๋มใครพูดสองทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง
ฉันนี่แหละสองทุ่มครึ่งไม่มีอยู่จริง
จะทำอะไรลวกครึ่งไหม
เอา
ฉันฉันเป็นนางกระเทยยังไงที่นี่ก็เหมือนกัน
ลวกก่อนไหมไง ไม่เอาอันนี้ทำไวเหรอลวก
เอายังไงให้สวยแบบเจ๊บุ๋มอ่ะ
อุ้ย ขึ้นแบบนะ
อีกรอบนึงใช่ไหม นางสวยมากเลยอ่ะงงมาก
เลยเหรอ
นี่แม่ลีเขาบอกเขาจะไปไล่ทุเรียนกับแม่ฉันฉันงงมาก
แล้วอย่าไปเชื่อแม่เยอะคุยกับแม่ต้องหารแปดสิบ
แม่ลีบอกว่าอยากลงไปไล่ทุเรียน
นี่นี่นี่ปักให้หน่อย
ก็เลยบอกว่าโอ้
ปักไปแล้วเมื่อกี้นี้
นี่อ่ะตรงนี้นะเธอไปตามว่าตกลงวันนี้จะขายอะไรบ้างนะวิเวียน
นี่กำลังจะโพสต์ลงเออได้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 
วิเวียนกับอะไร
เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดเอ้ยหนูเอาชุดนี้มาใส่ดีจะได้ฆ่าเจ๊บุ๋ม
เฮ้ย มึงเป็นไรอ่ะ
ข้างๆไง
ไม่เอา
มีวิเวียนมี มอนชีมี
อ่ะ
ปักป๊อปหมาดใหม่
มอนชิ ป๊อปใหม่
อะไรดีอะเจ๊นึกไม่ออกอันนี้ก็ไม่ได้ขายของนานเหมือนกัน เจ๊มีคนดูแลไหม TikTok อะมีทีม
มี
แนะนำได้ปะเผื่อจะจะไปไลฟ์
ได้ ไอคิวไง
คิดนานไปนะคิดนานไป
ได้ดิดิวน้องให้ให้คิวก่อนเดี๋ยวคิวจัดการให้หมดเลย
ดิวน้องไหน
น้องเมื่อกี้
น้องบอมเหรอน้องชายหนูเหรอ
เออ
แฟนคลับมันเยอะนะไปตบตีกันเองนะ หนูไม่กดบอมบอมบอม
คิวคิวไม่อยู่แล้ว
บอมมานี่หน่อย
เขาเขินอะก็เขาหูแดงมาแล้วรอบนึง
พี่บุ๋มบอกว่า พี่บุ๋มบอกว่า
หูแดงไป
ไม่มีแฟนไม่มีแฟนโสด
ไปบอกไอคิวเนี่ย
พี่คิวน้องหนูโสดแต่พี่คิวต้อง
ไปทุบกับแฟนคลับเขาใช่ปะ
พูดแฟนคลับเขา
เรียกไอคิวมา
ซวยแน่คิว
เองนะ หนูเพชรได้แค่พี่
เรียกไอคิวมาก่อน
ไอคิวโดนแล้ว
หูแดง
ให้พี่บุ๋ม
หูแดงอีกแล้ว
ให้ พี่บุ๋มลูกค้าเขาบอกว่าพี่บุ๋มสวยไหมเพื่อนเออแฟนคลับเขาบอกพี่บุ๋มสวยไหม
พี่บุ้มสวยมาก
เออ
เอออยู่เป็นปะ
ถูกต้อง
สิบล้านนั่นแหละสาเหตุ
ไอคิว อะไรนะ
สิบล้าน สาเหตุ
เก็บของ ขวาง
ไลฟ์กี่โมง
แต่หน้าหนูแห้งมากนะ
สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
แห้งมาก
คือหนู
ขวาง
ได้
ลอกแบบ
เฉย
เลย
ลอกมากแก้ทำไงดีอะ
สองทุ่มครึ่งคุณนะ
ว่าต้องทามาแมวแดนไม่อะไร
ลอกแบบไม่หนูมาร์กหนูมาร์กแบบมาร์กสองสามรอบแล้ววันหนึ่งเนี้ย
มันต้องทา skincare แบบ ฉ่ำๆแล้วอะ
ถ้าถามพี่พีทว่าพี่พีทจะขายไปไหนเลย
อ๋อมึงจะเอาเวลาไหนทา skincare ที่คุณกลับมามึงก็ไปเที่ยวแหละ
โอ้ยหนูมาร์กตั้งแต่เมื่อ
เดี๋ยวหนู
มึงมาไปเที่ยว
อ๋อแต่ว่า
เสือเสือคุยเสือคุยกับในใน TikTok ไปแป๊บนึงได้ปะ
มึงไปเที่ยว
ได้ครับ
คุยกับพี่พีทแป๊บนึง
ว่าอยู่โน่นก็ไม่ได้ทาครีมอะรู้เลย